ครับ เช้าของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ผมก็สิได้หา เล็มเก็บบักพริกจักหน่อย ซึ่งบักพริกก็รู้สึกว่ามันบ่ดกดอกครับ แต่ว่ามันก็มีสุก นำแหน่เน่าหลาย สิหาเก็บพอได้ไป ทำกับข้าว เนาะครับ นี่บักพริก ก็เท่าที่เห็นนี่แหละจนต้น แก่นๆจั่งซี้ล่ะครับ เมื่อคืนฝนฟ้าก็ตก ก็ถือว่า บ่แรงปานใดดอก แต่ว่าก็พอ ไคอยู่ นะครับ พริกแต่ละต้นก็ให้หมากส่ำนี้แหละครับนี่ เนี่ย เป็นต้นแบบนี้ แล้วก็ให้หมากส่ำนี้ เนาะครับ ให้หมากบ่หลาย ก็พอได้เอาไป เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ดอก ครับเนี่ย มันเป็นต้น บ่ใหญ่ หาเก็บ เอา พริกนี่ละมื้อนี้ นี่จั่งซี้ก็หล่น นี่ครับหล่นจั่งซี้เนี่ยหล่นเนี่ย ก็สิเอาไปล้างเอาตั่วมันใช้ได้อยู่ มันบ่เน่า เนี่ยส่วนหญ้านี่ก็หลายหลายจักหญ้าอิหยังนี่หลาย ต้นนี้ บักพริก อิหยังบุนี่ เบิ่งต้นนี้ดูบัดนี้ โอ้ยจั่งมันเป็นตาเหลือโตนบักพริก เหลือโตนฮอดคนปลูกพู้นล่ะ ปลูกแทบ ครับนี่จั่งซี้ ตาเหลือโตนอีหลีเด้อครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งบักพริก เนี่ยจั่งซี้ต้นจั่งซี้ เนี่ย โคโลเคแลอื้อเด็ดมันฮาก ยอดไปนำโลด นี่ มันก็ ถือว่าหลายต้นอยู่เป็นห่างห่างที่ เดินเดินนี่ตายเดะนี่ตายตายถิ้มหมดเลยนะแห้งหน้าแล้งเดือนสิงหา นี่แหละ นี่สิงหาเป็นจั่งซี้ล่ะครับแห้งแล้ง